แล้วผมก็มาสุ่มผลปีศาจนะครับผมนะ ดูซิขอได้ผลมังกร โอ้โห แม็กมาแต่ผมไม่ใช้หรอกผมเก็บเลย เก็บไม่ได้อีกก็ทิ้งนะครับ ผมผมมีผลแสงแล้วไง แล้วผมก็กลับมาฟาร์มต่อนะครับคุณผู้ชม ก็ฟาร์มต่อไปนะครับ ตอนนี้เวลผมแปดร้อยสี่สิบเก้าแล้วนะครับผม อืม ตอนนี้ก็ห้าสิบแล้วห้าสิบเอ็ดแล้ว แล้วก็มาตีโรงงานครับผม โรงงานมันเกิดนะฮะ ก็ตีไปครับ อืม skill ใส่ไปทั้งหมดนะฮะ มีเท่าไหร่ใส่ไปเท่านั้นนะครับ ดูซิว่าผมจะได้ผลอะไร มาดูกัน พอได้ผลโอ้โห ได้ผลซาวนะครับ เก็บไป แล้วผมก็มาสู้กับเบลามี่นะครับ อืม ซึ่งบอสตัวนี้ก็ไม่ได้ยากเลย ถ้าหาว่าเก่งไม่ใช่เหรอ ไอ้ผลสปริงอ่ะ ไหนว่ามึงมึงสู้ผลแสงกูไม่ได้หรอกไอ้โง่ อืม มึงจะทำอะไรได้ กูเป็นสายสแปมไอ้สัตว์ อืม ใส่ไปให้หมด อืม ตอดตอดไป อืม ก็ได้ของมาด้วยนะครับ แล้วผมก็มาฟาร์มกับเกาะต้นไม้ใหญ่ด้วยนะฮะ มันไม่ใช่เกาะ เออ มันก็คือเกาะนั่นแหละ แล้วผมก็มาส่งผลปีศาจนะฮะ อืม ได้ผลซาวนะครับ แล้วผมก็มาตีกับบอสโพสีโพตะ <laughs> ชื่อแม่งเรียกบอสอุกกาบาตแล้วกัน เออ ง่ายดี แล้วผมก็ใส่ skill ไปครับ ดูซิว่าผลแสงมันฟาร์มยากไหม ผมว่ามันฟาร์มยากอยู่นะ เอาจริง หรือว่า mana ผมน้อยก็ไม่รู้นะครับ อืม ใส่ skill V ไป อืม เรียบร้อยนะครับ แล้วผมก็เปลี่ยนเกาะนะฮะ ไปที่เกาะซอมบี้นั่นเองนะครับ แล้วผมก็ฟาร์มเกาะนี้จนถึงเวลเก้าร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ฟาร์มไป แล้วผมก็ฟาร์มจนถึงเวลเก้าสิบเก้านะครับ แล้วก็หนึ่งพันเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนเกาะ แล้วผมก็มาสุ่มผลปีศาจนะครับ ดูซิได้ผลอะไร ขอเป็นมังกรนะกันนะ อืม ซอฟซอฟ <laughs> แล้วผมก็มาสู้กับโนฟามิงโก้นะครับ โนฟามิงโกของเรานะครับ อืม ซึ่งบอสตอนนี้ก็มีสองร่างนะครับ ก็ไม่พัฒนามือผมหรอก บอกเลย ซึ่งมันใกล้ตายแล้วนะครับ แล้วผมก็ใส่ skill X ไปโอไม่โดนฮะ Z เรียบร้อยฮะ มันแตกนะครับ อืม แล้วผมก็จะมาทำเผ่า วี สอง นะครับ อืม เพื่อจะไปทำ วี สาม นั่นเอง แล้วผมก็มาเก็บดอกไม้นะครับ สีฟ้า เอ้ย น้ำเงิน แล้วงานเกิดพอดีนะครับ ผมก็ไปตีนะครับ ดูซิว่าผมจะได้ผลอะไร ขอได้ฮิซึเนะละกันนะฮะ รอบนี้ ฮิซึเนะ ฮิซึเนะ โอ้โห มึงเอาผลเบสมาทำไม โอเคแล้วผมก็เก็บครบแล้วนะครับ ทั้ง สามสี่นะฮะ โอเค แล้วผมก็ได้เป็นเผ่า วี สอง เรียบร้อยนะฮะ ต่อเนื่องกันเลยเผ่า วี สาม นะครับ ซึ่งจะต้องไปฆ่าบอสสามตัวนั่นเองนะครับ บอสแรกก็คือเบลามี่นะฮะ ไอ้บอสสปริงเมื่อกี้นั่นแหละ ก็ใส่ไปนะครับ ulti ไม่โดน อืม คอมเมนต์อะไรกันนี่ ตีไปครับ ใกล้ตายแล้วเรียบร้อย แล้วก็ไปฆ่าบอสต้นไม้นะครับ ซึ่งบอสตัวนี้มันตีแรงอยู่นะ อืม นะเปิดฮาคิหลบได้ไม่เป็นไร ก็ยิงไปครับ โอ้โห ใช้ปืนพิษยิงซะด้วย ไม่มี damage เลย โอเคเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็บอสอุกกาบาตนะครับผม ซึ่งตัวนี้ skill มันหลบไม่ง่ายนะครับ ไม่ต้องกลัวนะ เราแค่สแปมไปทีนิดนะฮะ อืม skill อุกกาบาตมันหลบง่ายนะครับ อืม มันเก็บตายละ mana ผมก็ใกล้หมดแล้วด้วยคุณผู้ชมอืม เห็นไหมมันหลบง่ายนะ ขอแค่ไม่โดนอุกกาบาตมันก็พอ เรียบร้อยนะ ปิด job เรียบร้อย แล้วผมก็มาส่ง quest นะครับ ตอนนี้ผมก็เป็นเผ่า วี สาม อย่างเต็มตัวแล้วนะ เปิดเซอร์หน่อยดิ อืม ก็ไม่เท่าไหร่ แล้วผมก็บินไปเกาะหิมะที่โลกสองนะครับผมนะ เพื่อจะไปฟาร์มต่อนั่นเอง ก็ฟาร์มไปที่นี่ยาวเลยครับ ผมอยู่เกาะนี้นานมาก โอเค ตอนนี้เวลผมหนึ่งพันสี่สิบเก้าแล้วนะครับ ห้าสิบแล้ว โอเค แล้วผมก็ไปตีโรงงานต่อนะครับ มัน มันเกิดบ่อยๆนะโรงงาน ผมตีนะครับ ตีไปเรื่อยๆนะครับ ดูซิได้ผลอะไรรอบนี้ โอ้ดีโอบาทนะครับคุณผู้ชม แล้วผมก็กลับมาฟาร์มต่อนะครับคุณผู้ชม โอเค ได้เวลาย้ายเกาะแล้ว แล้วผมก็มาฟาร์มเกาะ เอ่อ ครึ่งร้อนครึ่งเย็นนะครับ อืม โอเค quest แรกเสร็จไป quest ที่สองตามมานะครับ อืม ฟาร์มไปเรียบร้อยนะครับ แล้วผมก็มาสุ่มผลกันต่อนั่นเอง ดูซิได้ผลอะไร โอเค ไม่ต้องพูดไอสัตว์ ผลกาก แล้วก็มาสู้กับสโมกเกือนะครับ กระสอบทรายในวันพีซนะฮะ <laughs> กากในอนิเมะแล้วในเกมอีก โอ้โห น่าจะเป็นบอสที่กากที่สุดในโลกสองแล้วมั้งอันนี้ <laughs> โลกแรกยังเก่งกว่าเยอะเลยอ่ะ ไอ้แฟรงกี้อ่ะ อืม เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็มาฟาร์มต่อนะฮะ ตอนนี้เวล ผมหนึ่งพัน สองร้อยแล้วนะครับผม โอเค ได้สายยามาด้วยเว้ย ก็ไม่ต้องสนนะฮะ ก็ฟาร์มไป skill Z อืม โอเค เรียบร้อยนะ ได้เวลาย้ายเกาะกันแล้วไป เรียกผีนะครับ ก่อนที่จะไปฟาร์มผมขอสุ่มก่อนผลปีศาจ โอเค ไม่ต้องพูด แล้วก็ กลับมาฟาร์มนะครับ โอเค ตอนนี้เวลผมหนึ่งพัน สองร้อย เจ็ดสิบหกแล้วนะครับ แล้วผมก็มาตีบอสเลียผีนะครับผมนะ <laughs> ซึ่ง ห้าวมากนะตอนนั้น อืม แล้วก็ปิด job มันไปได้นะครับ ได้สายยามาด้วยฮะ ไม่สนใจนะฮะ กูจะฟาร์มต่อ ก็ฟาร์มไป อยู่ในนี้นานมากนะครับ มันมืด โคตรมืดเลย แล้วผมก็มาลงดันนะฮะ เพื่อจะทำผลแสงตื่นนั่นเอง ก็อันนี้เรียกเพื่อนมาช่วยนะฮะ <laughs> ลงดันคนเดียวไม่ไหวหรอก แต่เพื่อนผมมีผลพระนะฮะ แค่หนึ่งผลก็ แบกเพื่อนได้แล้วนะฮะ คนเดียวนะครับผม โอเค ก็ทำผลเตือนไปนะฮะ skill หนึ่งนะฮะ skill Z นั่นเอง อืม จ่ายไป พันสองนะฮะ เอาไหน skill Z ผมอะ <laughs> เออข้ามข้ามไปเลยแล้วกัน ถือว่ามันทำตื่นแล้วแล้วกันนะฮะ อืม ก็ตามตามกันเลยนะฮะ skill ห้านะฮะ ulti ของเรา ก็ ซื้อไปห้าพันกว่า fragment นะฮะ อืม แล้วก็ skill ห้าก็ตามมาทีหลังนะครับ ตอนนี้ทำเสร็จหมดแล้วนะฮะ โอเค แล้วผมก็กลับไปฟาร์มต่อนั่นเอง ซึ่งผลแสงที่ทำตื่นแล้วฟาร์มโคตรง่ายนะครับ ว่า damage มันแรงโคตรนะฮะ แต่ก็ไม่เท่ามังกรหรอก อันนั้นมันโอย ก็ต่อไปนะครับ quest ที่สองก็ตามมาติดๆนะฮะ อืม มาถึงเวลาย้ายเกาะกันแล้วนะครับ แล้วผมก็มาส่งผลปีศาจนะครับคุณผู้ชม โอเค ตามรูปเลย แล้วผมก็มาเอาดาบเงินโงคุนะครับ เงินโกคูอะไรสักอย่าง แล้วผมก็มาตีโรงงานนะครับ อืมเร่ง speed ไป โคตรเร็ว อืม ไปไปนะครับ ดู สรุปได้ผลกากนะครับ ทุกคนไม่ต้องสนใจ แล้วผมก็กลับมาฟาร์มต่อนั่นเองนะฮะ อืม ก็ฟาร์มไป ก็ต่อ quest ที่สองเลยนะครับ อืม ก็ฟาร์มอยู่เงี้ย นานมากเลย ไม่มีคูณสองก็ลำบากหน่อยนะฮะ อืม ก็อีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็หนึ่งพันสี่ร้อยแล้ว โอเค เรียบร้อยนะครับผม แล้วผมก็มาสุ่มผลปีศาจนะฮะ ดูซิได้ผลอะไร โอเค ไม่ต้องพูด แล้วผมก็มาตีกับโอคิยินะครับ เคยเจอกันแล้ว ที่โลกหนึ่งอ่ะ ก่อนที่จะมาโลกสอง ก็บอสตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ มีดีแค่ skill น้ำแข็ง อืม เราเป็นผลสแปมฮะ เราก็สแปมไปเรียบร้อยนะฮะ แล้วผมก็ไปเกาะหัวกะโหลกนั่นเอง ก็ ก็มาฟาร์มนั่นแหละ <laughs> มาก่อนนี้เพื่อนจะมาฟาร์มนั่นแหละ ไม่ใช่อะไร ก็เหมือนเดิมนะฮะ เกมนี้ ฟาร์ม ฟาร์มนั่นแหละ เกมนี้มันเน้นฟาร์มนะฮะอืม ชอบแนวนี้กันเลยคุณผู้ชม แล้วผมก็มาตีโรงงานต่อนะฮะ โอเค ดูสิได้ผลอะไร ขอได้เป็นคิซึเนะผลอะไรก็ได้ให้มันแบบหลักล้านอ่ะ ผมจะภูมิใจ โอเค ผลพระก็ได้อยู่นะฮะ แล้วผมก็มาตีกับโพไซดอนเจ้าแห่งท้องทะเลนั่นเอง ซึ่งบอสตัวนี้ก็ไม่ได้เก่งเลยนะ <laughs> เจอผลสแปมบอกเลยว่าเตี้ยงนะ เพราะว่าผล damage ผมมันแรงไง เออ เจอผลสแปมไปก็ ไม่รอดนะฮะ อืม ก็ใส่ไปนะครับ skill Z X อะไร อืม ก็ใส่ไปทั้งหมดนะฮะ เรียบร้อยไอ้น้อง ตอนนี้เวลผมหนึ่งพันห้าร้อยแล้วนะครับ ก็มาตีกับแอดมินเลยนะฮะ โอ้ บอกเลยว่าแอดมินโคตรกากเลยนะฮะ ไม่น่าเป็นแอดมินเลย มันกากจริงๆนะ อันนี้ อันนี้ อันนี้กูเหยียดหรือเปล่าหรือว่า ดูถูกแอดมินกันแน่ จริงๆมันก็ไม่ได้ใช่แอดมินหรอก มันคือ เออ อันนี้ผมขอตัดไปเลยละกันนะฮะ ถือว่า ทุกคนก็รู้กันแล้วว่า cutscene มันเป็นยังไงนะฮะ แล้วผมก็จะไปโลกสามนะฮะ ไปกันเลยครับ ไม่รออะไรทั้งนั้น ไปสิครับ เบื่อแล้วโลกสองอ่ะ ไม่อยู่หรอก อืม แล้วผมก็มาโลกสามแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ
Yeah, yeah. To the top now. Oh.